คือนะคะ เนื้อเจลล้างหน้าของพรทีน่าค่ะทุกคนค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผมจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะทุกคน ถึงเนื้อ feeling ของน้องทุกคนดูนะคะ นี่ เป็นสูตรสบู่ เป็นสูตรสบู่พรทีน่า อืม เขาจะให้ความนุ่ม ความนุ่มความลื่น ทำให้ผิวหน้าไม่แห้งนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย ฟินมากอะ ผมบอกนะว่าถ้าเกิดใครได้ลองอะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ อืม ฟินมากแม่ ขายได้ไงร้อยห้าสิบ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม มีกล่องด้วยนะคะ กล่องน้องสวยมาก เนี่ยค่ะ รูปไปเลย จะหอมเหมือนสบู่หน้าเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรเดียวกันกับสบู่หน้าเนาะ นี่ นี่ทุกคนดู ดูค่ะ นี่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างก่อน ขอล้างออกแป๊บนึงนะคะ ตุ้มบอกเลยว่า ใครที่ได้ลอง ชอบแน่นอนค่ะ ตัวนี้ สังเกตคือ หน้านุ่มมาก หน้าไม่แห้ง หอมเหมือนสบู่เลย ทุกคน เพราะของน้องก็คือเป็นสูตรสบู่จริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ร้อยมิลลิลิตร ร้อยห้าสิบบาท ทุกคนคือดีมากอะ่ะ ไม่ได้ให้ความแห้งตึงเลยนะ ผิวนุ่ม รู้สึกสะอาด หอมมาก ใช้ดีมากแม่ ร้อยห้าสิบบาทแล้วๆนี้ เลิศ